มาดูกันที่อดีตผู้ใหญ่บ้านช่วยสร้างสะพานข้ามแม่น้ำไปวัด รอกดึงสะพานขาดดีดหน้าอกทะลุดับอนาถ เมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 6 มกราคม 2555 ร้อยตำรวจเอกเรืองศักดิ์บัวโพ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ได้รับแจ้งเหตุคนถูกรอกดึงสะพานดีดเสียชีวิต ที่บริเวณริมแม่น้ำแม่กลองหน้าวัดมะขามหมู่ที่ 8 ตำบลคุ้งพยอม อำเภอบ้านโป่ง จึงรายงานให้พันตำรวจเอกชาติชายนาถึง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่ง และพันตำรวจโทชิดปกรณ์โตอดิเทพสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งได้รับทราบก่อนเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมใจการกุศล ในที่เกิดเหตุพบชาวบ้านจำนวนมากกำลังยืนมุงดูศพของนายสายันทองเย็น อายุ 62 ปี อยู่บ้านเลขที่ 9/1 หมู่ที่ 6 ตำบลนครชุม อำเภอบ้านโป่ง และเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลนครชุม ซึ่งสภาพศพนั้นมีบาดแผลที่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายเป็นแผลลึกเป็นที่น่าสยดสยองกับผู้พบเห็น นอกจากนี้ยังทราบว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีก 3 คน ซึ่งชาวบ้านได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งไปก่อนหน้านี้แล้ว จากการสอบสวนชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุชาวบ้านที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำแม่กลอง ได้ช่วยกันทำสะพานชั่วคราว ข้ามแม่น้ำแม่กลองไปยังวัดใหญ่นครชุม ซึ่งมีระยะทางประมาณ 100 เมตร เพื่อไปร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิต ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 21-29 มกราคม 2555 นี้ โดยใช้รอกดึงเชือกที่ผูกไว้กับแผงไม้ที่ทำเป็นสะพานชั่วคราว แต่เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา ทางเขื่อนแม่กลองได้ปล่อยลงมาทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นและท่วมสะพานชั่วคราวที่ชาวบ้านทำ ในวันนี้ชาวบ้านยังได้มาช่วยกันรื้อสะพานและทำการดึงสะพานใหม่ให้สูงกว่าน้ำ โดยใช้รอกเป็นตัวดึง จู่ๆก็เกิดเชือกที่ผูกติดกับรอกนั้นขาดทำให้รอกดีดกลับมากระแทกหน้าอกของผู้ตายอย่างจัง และยังดีดไปถูกชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีก 3 รายด้วย ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างร่ำลือกันว่าเป็นอาถรรพ์ของแม่น้ำที่ไม่ต้องการให้มีสะพานเชื่อมระหว่างสองวัด คือวัดมะขามและวัดใหญ่นครชุม ซึ่งอยู่คนละฝั่งแม่น้ำ เพราะตลอดการก่อสร้างสะพานชั่วคราว ก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บมาตลอดจนกระทั่งมาเกิดเหตุดังกล่าว ซึ่งทางชาวบ้านจะได้เสนอให้ทางพระครูนครเขมกิจ เจ้าอาวาสวัดใหญ่นครชุม ซึ่งต้องการสร้างสะพานชั่วคราวเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านไปร่วมงานปิดทองที่วัด โดยไม่ต้องเดินทางไปข้ามสะพาน ซึ่งมีระยะทางที่ไกลให้ได้ยกเลิกการสร้างสะพานชั่วคราวดังกล่าว
นาแสน พวงนาแสน ก็นามาเรีย ตรงตามาเรีย
วัดมะขาม